เอาเลยครับเพื่อนๆครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้ผมมีรีวิวการ์ดจอจากทางความแรงสีเขียวนั่นเองกับ MSI Gaming X Slim นะครับ GeForce RTX 4080 Super นั่นเอง ก็ค่อนข้างจะเป็นการ์ดจอระดับบนนะครับ แต่ไม่ถึงกับท็อปสุด high-end สุด แต่ว่าเล่นในเกรด 4K น่าจะเล่นได้ดีนะครับผม มา unbox กันนะ เป็นยังไงบ้างดูรอบๆกล่องครับ ด้านใต้กล่อง Gaming X Slim นะ หน้ากล่องเป็นรูป Product มีไฟ RGB ตรงนี้ MSI GeForce พัดลม 3 ตัวนะ Product ประกัน Synnex เนาะโลโก้ MSI นะ มังกรนะฮะ ด้านนี้มีอะไรอะ Serial Number MSI ตัวนี้ VRAM 16 GB GDDR6X นะครับ โอเค โอเค ด้านบนเป็นไง มีอะไรบ้าง GeForce RTX 4080 Super นะครับ อังกฤษฝรั่งเศสภาษาต่างๆ เนาะ มีภาษาไทยไหมล่ะเนี่ย มีภาษาไทยอยู่นิดนึง ด้วยขุมพลังการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4000 Series นี่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมนี่ เออ นี่นี่นี่ตรงนี้เลย เออ โอเค มา มีอะไรอีกรองรับนู่นนี่นั่น มาดูสรรพคุณยาด้านหลังเนาะ เป็นไง ก็อย่างที่เรารู้จักกันดีครับ MSI ใช้เทคโนโลยี Trifrost ซีรีส์ที่ 3 แล้วนะครับ Trifrost นะสามพัดลมนะครับ แฟน 5.0 โอเค รูปแบบของเทคโนโลยีของ MSI MSI Center ปรับ RGB Airflow Control Heat Pipe Heat Sink ต่างๆ อ่ะ ฟีเจอร์มีอะไรบ้าง อ่ะ มี Ray Tracer Core ให้นู่นนี่นั่น DLSS 3 เหมือนการ์ดจอ NVIDIA RTX รุ่นอื่นๆทั่วไป สรรพคุณเป็น PCI Gen 4 เนาะรองรับ DirectX 12 นู่น API Vulkan 1.3 OpenGL 4.6 HDCP 2.3 นู่นนี่นั่น Stream Broadcast อะไรต่างๆ DisplayPort 1.4A ได้ถึง 4K 240 Hz นะครับ 8K ได้ที่ 60 โอ้ HDR DSC ด้วย ถอดรหัสต่างๆ ค่อนข้างดี HDMI 2.1 รองรับได้สูงสุด 4K 240 Hz นะครับ 8K 60 Hz โอ้ ถือว่า High End ใช้ได้นะ Product เขา รอบๆตัวหมดยังนะดูรอบๆก่อนนะ กล่องก็ค่อนข้างไซส์กลางๆ ไม่ใหญ่มาก อ่ะ พร้อมแล้วเปิดดูด้วยกันดีกว่า มาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะตัวนี้ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิว 4070 ไปแล้ว ถ้าจะไม่ผิดเป็น MSI เหมือนกัน วันนี้เราเล่นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ 4080 Super นะครับแรงกันขึ้นมาอีกระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว โอ้โห หนักเอาเรื่องก่อนที่จะไปดูการ์ดจอนะครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ เขาเรียกว่าแถมสายเคเบิลมาให้ นี่เคเบิลแปลงหัวแปลงนั่นแหละ power supply ทั่วไป นะครับ3ร่อง ช่องละ8 pin 8 pin 3หัวนั่นเอง แล้วก็ต่อเป็นอันนี้รวมฮิตเป็นหัวเดียวกับการ์ดจอซีรีส์ RTX นะครับ 4,000 นะครับ NVIDIA โอเคแถมมาให้หนึ่ง มีอะไรอีก ตัวค้ำ การ์ดจอ นะครับ เขียนว่า Gaming Slim นะ มีพลังแต่ว่าบางอะไรประมาณนี้ ใครใส่เคสก็ใส่ตัวนี้ดามช่วงบน การ์ดก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนอนอยู่แล้วก็เอาตรงนี้ เป็นตัวทาบ นะครับ แล้วก็ล็อกน็อตข้างเคส นะครับผมเป็นเหล็ก ให้มา1อัน มีอะไรอีกไหม จุกอะไรวะเนี่ย จุกหัว เสียบ HDMI มันหลุด โอเค อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วในนี้ มา ขออนุญาต ใส่ไว้ ใช้ก็คือใช้ตัวนี้แหละ กับตัวนี้ เอาการ์ดจอมา ขออนุญาตแกะซองแป๊บ มาครับ ยินดีต้อนรับสู่ MSI Gaming X Slim GeForce RTX 4080 Super ครับอุ้ย การ์ดมีน้ำหนักค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ หนักอยู่นะ มีความแวววาว นะครับ เดี๋ยวดูก่อน เป็นพลาสติก มีกรงเล็บเหมือนแบบมังกรขีดข่วนพั่วมานะ เป็นรอยขีด ตรงนี้ เท่าที่ดูเหมือนจะไม่มีไฟ RGB อยู่นะครับ แต่เป็นพลาสติกใสๆสีดำ นะครับ เป็นเหมือนแบบใสๆ เป็นลวดลาย โอเค พัดลม3ตัว เป็นรูปมังกรทั้ง3ตัวนะครับ ดูงานดีๆ สวยดีครับ งานสวยแวววาวเห็นไหม โอ้ยมองเห็น heat sink 2ก้อนใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้1ก้อน แล้วก็มีตรงนี้อีกก้อนหนึ่ง พาดผ่านกันด้วย heat pipe โอ้ย heat sink นี่ใหญ่ เป็นสแตนเลสเหล็กชัดเจน สวยงาม ด้านล่างเป็นไง เช็คงานก่อน เห็นไหมก้อนเบลเลอร์เลย2ก้อนนะครับโอ้การ์ดใหญ่มาก จับลำบากนิดนึง นี่ก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งสองก้อนใหญ่นะครับ มี layer ใหญ่สูงอยู่ เอาเรื่อง นี่เลย CPU GPU อยู่ตรงกลางนะครับผม เห็น heat pipe เลยอะมันจิ้มอยู่ข้างล่างนะครับ สวยงาม จับยากนิดนึงนะหนักครับเพื่อนๆ <laughs> ถอดก่อนปุ๊บ นี่ โยนไป สวยงามสวยงาม ดูด้านนี้ดิ Back IO Panel หรือว่าภาคการเชื่อมต่อครับ มีอะไรบ้างฮะ มีช่องระบายความร้อนตรงนี้ DisplayPort 1 ช่อง HDMI 1 ช่อง DisplayPort 1 ช่อง HDMI 1 ช่อง สรุปแล้ว HDMI 2 DisplayPort 2 ช่องนะครับ ที่ต่ออย่างละ 2 ร่องระบายความร้อนนะครับผม มาต่อไปด้านหลังบ้าง โอ้โห เดี๋ยวนะ จับยากเมื่อยมาก แป๊บหนึ่งอึ๊บยกการ์ดตัวนี้เมื่อยเลย <laughs> ปวดเลย แป๊บหนึ่งนะ ไปจับผิดร่องล่อพัดลมนี่พังเลยนะเนี่ย โอ้ด้านหลังสวยงามนะ มี backplate ปิดด้านหลังเป็นเหล็ก แล้วก็สกรีนโลโก้ MSI สีขาวมานะครับ ด้านหลังไม่มีความสวยงามอะไรนะฮะ เป็นแผ่นเพจเหล็ก ทื่อๆสีดำเลย แล้วก็เปิดด้านข้างเป็น heatsink เห็นชัดเจนนะครับอ่ะมีโหมดสวิตช์ว่าเป็นแบบเงียบและแบบ gaming ผมคงต้องตั้งเป็น gaming แล้วมั้งเอ๊ะยังไงดี มีสวิตช์น้อยๆอยู่ตรงนี้เป็นเดือยนะครับ เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้เลย ให้เราได้ปรับแต่งได้ตรงนี้ปึ๊บ มีนี่เห็นไหมปรับเป็นด้านซ้ายและขวา จะปรับเป็นด้านไหนดี ตรงนี้ตามนี้เลยครับ ผมเลือกลงมาโป๊ะไปแล้ว กลับก็ได้ ลงมา gaming น่าจะแรงขึ้นอีกระดับหนึ่ง อาจจะพัดลมดังนิดนึง แล้วก็อาจจะมีอุณหภูมิที่ร้อนกว่า เดาได้เลยนะครับ นี่มองเห็นหน้าสัมผัส GPU โอ้ ขอโทษที GPU เยื้องไปทางด้านซ้ายนิดหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจิ้มไปตรงนี้ ผมเห็น heat pipe มันจิ้มลงมาไม่ใช่ เป็น heat pipe พาดผ่านไปหน้า GPU อยู่ด้านนี้นะครับ นี่เห็นเลย layer ตรงนี้ซิลิโคนนะครับ GPU อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับผมสวยงามสวยงาม แรมตัวนี้ 16 กิก ย้ำอีกครั้งหนึ่งน่าจะปรับได้สวยๆนิดนึงแหละ มีอะไรอีกไหมอ่ะ ด้านนี้ยังไม่ได้บอกเนาะ อ่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อปลั๊กไฟเลี้ยงเนาะ นี่เลย 2 4 6 8 10 12 13 14 15 16 16 เฟรดนะครับ อันเล็กผสมอันใหญ่ 2 4 6 8 10 12 13 14 15 16 เฟรดทั้งหมดในจิ้มเดียวนั่นเองนะ <laughs> ออกแบบมานี่ ตรงนี้เป็นไฟ RGB นะครับ MSI รูปมังกรโอเค มีอะไรอีกไหม ด้านข้างนี่เอาไว้ล็อก ไขสกรูตั้งได้แบบนี้ น้ำหนักดีครับ ตั้งง่ายเนาะเนี่ย ได้สมมาตรมากเลย <laughs> โอเค มีอะไรอีกไหมล่ะ ไม่มีแล้วเพื่อนๆ unbox ประมาณนี้สำหรับการ์ดจอ MSI Gaming X Slim GeForce RTX 4080 Super เดี๋ยวเรามาดูความแรงของมันกันว่าแรงขนาดไหน เล่นเกมริงเป็นไง นู่นนี่นั่นยังไงนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ได้ชมกัน คลิปนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ รีวิวหน้าครับ